สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมครับ ใครสนใจหาแว่นกันแดดไว้ใส่นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์กระจกลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้เป็นในส่วนของ chevrolet optra รถปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นออโต้ หนึ่งจุดหก เป็น ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับ เป็นรถแวน ห้า ประตูนะครับ ใครสนใจลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะฮะ คันนี้ถ้าใครสนใจจริงๆ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปศึกษาได้ในแฟนเพจ Facebook ของ chevrolet optra นะครับ ท่านจะได้ข้อมูล และก็ในส่วนของอู่ที่ซ่อมเฉพาะรุ่นอยู่ที่ไหนอะไรที่ไหนมีนะครับ ตัวนี้ยังมีอะไรนะครับ เขายังใช้กันอยู่เยอะเลย ท่านเข้าไปหาความรู้ได้ในเพจนะครับ ก็จะคลายกังวลได้แน่นอนนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นตัว ห้า ประตูนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ ถ้าใครเอาไปใช้งานก็ราคาแบบนี้กับพื้นที่รถกับความอเนกประสงค์ของรถก็น่าจะคุ้มค่านะครับ เบาะพับได้นะครับ ตัวนี้ใครสนใจจริงๆไปดูรถได้เลยนะครับ แถวคลองหลวงนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่สนใจหาหารถแนวนี้ไปใช้งานนะครับ ไปเจรจาต่อรองดูนะครับ ในส่วนของเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ อึดทนถึกอะไหล่ถึงบ้านเราไม่มีนะครับ ไม่ต้องกังวลข้างนอกบ้านเรายังมีนะครับ เขาก็ยังมีการสั่งอะไหล่เข้ามานะครับสำหรับร้านที่ทำอะไหล่นะฮะ ลองชมดูก่อนได้เลย มีอู่เฉพาะรุ่นเฉพาะทางด้วยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าพี่น้องสนใจหารถเอาไปใช้งานนะครับ ใครที่ยังมีรถที่ไม่ถูกใจก็กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เวลาที่มีรถสวยๆมาท่านจะได้เข้ามาชมเข้ามาเลือกได้ทันนะครับ สำหรับช่องนี้ก็ทำหน้าที่ช่วยเอื้ออำนวยนะครับ หารถสวยๆชี้เป้านะฮะ ส่วนการตัดสินใจและคัดสอบตรวจสอบคุณภาพก็พี่น้องต้องไปเช็คไปเจรจากันเองเลยนะครับ ผมชี้เป้านะครับ ถ้าข้อมูลถ้าต้องการเพิ่มก็โทรไปหาเจ้าของเขาเลยนะครับ นี่นะครับสภาพแบบนี้ท่านชอบหรือไม่ พิจารณาดูได้เลยครับ